สวัสดีค่ะแหม่มสุภารัตน์ค่ะ วันนี้แหม่มมีเรื่องประทับใจมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเคสของผู้ป่วยไตระยะห้า ฟื้นกลับมาระยะสี่นะคะ เป็นเคสที่แหม่มประทับใจมากๆเลยอะค่ะ เคสนี้นะคะเป็นภรรยาติดต่อเข้ามาค่ะ ก็คือสามีเนี่ยอายุ หกสิบห้า ปีแล้วค่าไตเหลือน้อยมากๆเลยนะคะ คุณหมอก็จะทำการฟอกไตและภรรยาท่านนี้ปรึกษาว่าทำยังไงได้บ้างที่จะชะลอการฟอกไตออกไปนะคะแหม่มก็เลยอยากทราบผลเลือดของคุณลุงอะค่ะว่าค่าไตเหลือเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนที่มาปรึกษาแบบเนี้ยคือค่าไตเหลือน้อยมากๆเลยนะคะ ตัว บี ยู เอ็น นะคะสูงถึง เก้าสิบสอง ค่ะ ครีเอตินินเนี่ยคือ สี่จุดสองเก้า แล้วก็ จี เอฟ อาร์ นะคะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยูริกสูงถึง เก้าจุดแปด เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คือคุณหมอบอกว่ายังไงก็ต้องฟอกและก็คือให้เตรียมตัวเลย ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะมาคุยกันเนี่ยก็ถามได้ดูแลอาหารยังไงบ้างก่อนที่จะค่าไตถึงขนาดนี้ เพราะว่าเอ่อเท่าที่คุยเนี่ยคือตรวจเจอตั้งแต่ระยะที่สามแล้ว แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารมาตลอดเลย แต่ว่าอาจจะคุมไม่ถูกทางนะคะ ก็เลยทำให้ค่าไตสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เนี่ยแหม่มก็เลยแนะนำเอ่อให้คุณลุงเนี่ยคือทาน UMI เป็นชุดเซ็ตฟื้นฟูแล้วก็บำบัดนะคะ เป็น UMI สองซอง แล้วก็ฮาร์ทหนึ่งซองค่ะ ซึ่งเป็นเซตนี้นะคะ UMI สองซอง แล้วก็ฮาร์ทหนึ่งซองค่ะ ทีนี้เนี่ยคุณลุงบอกว่าได้มากกว่านี้ได้ไหม ก็คือทานได้มาก ถึงเท่าไหร่แหม่มก็เลยแนะนำว่าถ้าทานเพิ่มได้ก็เป็น UMI สามแล้วก็ฮาร์ทหนึ่งก็ได้นะคะ ก็เป็น UMI สามซอง แล้วก็ฮาร์ทหนึ่งซอง ซึ่งคุณลุงทานอย่างนี้ค่ะ ต่อเนื่องมาช่วงที่ทานนะคะ ก็คือ ให้คุมอาหารอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ คุมตัวไหนบ้างแหม่มแนะนำไปก็คือมีทานในกลุ่มอาหารประเภทโปรตีนนะคะ ก็เนื้อปลาแล้วก็ไข่ขาว แล้วก็เต้าหู้ไข่ขาวนะคะ ส่วนของผักเนี่ยก็คือให้ทานแค่ผักกาดขาวกะหล่ำปีบวบฟักขาวแตงกวา แล้วก็หัวหอมใหญ่ ซึ่งของบวบเนี่ยก็คือปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วของแตงกวาเนี่ยก็คือเอาเมล็ดออกนะคะ เพื่อป้องกันที่จะ ไม่ให้โพแทสเซียมสูงนะคะ ส่วนผลไม้เนี่ยก็ทานในกลุ่มของผลไม้ที่เนื้อขาวๆนะคะ อย่างเช่นชมพู่แอปเปิ้ลนะคะ แล้วก็องุ่นเขียวสับปะรดแตงโมค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยก็คือให้ทานแต่พอดีนะคะ ไม่ทานให้มากเกินไป ส่วนข้าวเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้คุณลุงไม่ทราบก็คือทานข้าวกล้องมาตลอดเลยนะคะ ก็คือต้องงดก็คือทานได้เฉพาะ ข้าวขาวอย่างเดียวค่ะ ปริมาณการทานเนี่ยคือมีสลับกับวุ้นเส้นแล้วก็เส้นเซี่ยงไฮ้บ้างนะคะ แล้วกลุ่มของ พวกแป้งเบเกอรี่ขนมปังอย่างเนี้ยค่ะ ก็คือ คุณลุงก็ไม่ไม่ทานเลยนะคะคือพยายามที่จะ เคร่งครัดแล้วก็จำกัดเรื่องอาหารมากๆเลยส่วนขนมเนี่ยก็คือแหม่มก็แนะนำให้ทานแค่สลิมนะคะสาคูเฉาก๊วยแล้วก็ลอดช่องสิงคโปร์นะคะซึ่งไม่ทานหวานเลยก็ทานเพื่อที่จะไม่ให้หิวนะคะแล้วก็กลุ่มนี้ก็คือเป็นแป้งปลอดโปรตีนนะคะดูแลเคร่งครัดมาตลอดสองเป็นเคสที่แหม่มประทับใจมากๆเลยแล้วก็ทานอูมิสามซองนะคะฮาร์ทหนึ่งซอง แล้วไปตรวจอะค่ะค่า บี ยู เอ็น นะคะจาก เก้าสิบสอง ลงมาเหลือแค่ สามสิบสอง นะคะแล้วก็ ครีเอตินีนเนี่ยจาก สี่จุดสองเก้า เหลือ สองจุดสามแปด ค่ะ จี เอฟ อาร์ จากที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเข้าสู่ระยะที่สี่นะคะซึ่ง ประทับใจมากๆเลยอะค่ะแล้วก็ยูริกนะคะจาก เก้าจุดแปด เนี่ยลดลงเหลือ เจ็ด นะคะซึ่ง เจ็ด เนี่ยก็คือปกติแล้วนะคะ คุณลุงกับกับภรรยาก็คือดีใจมากๆเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายเดือนนะคะระยะสามไประยะห้าเนี่ยคือค่าไตขึ้นตลอดเลยแล้วก็ไม่ดีขึ้นเลยจนคุณหมอ บอกว่าต้องฟอกแล้วยังไงก็ต้องเตรียมตัวนะคะแล้วคุณลุงเนี่ยคือบอกอายุหกสิบห้าคือปกติก็ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วด้วยอะค่ะจนได้ทานอูมิฮาร์แล้วก็คุมอาหารเคร่งครัดแบบนี้นะคะ คืออะไรที่ทานไม่ได้ก็คือไม่แตะเลยนะคะแล้วก็ทานในปริมาณจำกัดด้วยนะคะทำให้ค่าไตเนี่ยจากระยะห้านะคะให้ฟื้นกลับมาเป็นระยะที่สี่นะคะเคสนี้ก็มีไปผลตรวจเลือดด้วยเป็นเคสที่ประทับใจมากๆเลย จากการที่แนะนำผู้ป่วยไตมาเนี่ยก็คือเคสนี้ก็ถือว่าประทับใจสุดๆประทับใจมากๆจริงๆค่ะแล้ว ถ้าท่านใดนะคะมีปัญหาว่าตัวเองไตระยะห้านะคะใกล้จะฟอกแล้วแล้วก็จะคุมอาหารยังไงเนี่ยคือ ถ้าเคร่งครัดจริงๆนะคะแล้วก็มีตัวช่วยอย่างที่แหม่มแนะนำไปนะคะเป็นเซตฟื้นฟูบำบัดเนี่ยก็คือมันมันช่วยได้จริงๆค่ะขอให้เรามีวินัยนะคะแล้วก็เคร่งครัดจริงๆเนี่ยยังไงค่าไตก็ฟื้นกลับมาแน่นอนค่ะวันนี้แหม่มก็ฝากเรื่องของเคสประทับใจไว้เท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็จะ มีเคสดีๆมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพ เรื่องของไตให้ฟังกันอีกทีนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
จุดเด่นของสารอาหารเจลทุกสีนะคะ จะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ภายใน สามถึงสิบห้า นาทีแค่เพียงเด็ดและดูดเท่านั้นนะคะทำให้ไม่เป็นภาระตับไต ได้รับสารอาหารแม่นยำทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ